สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำน้ำก้อนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มาดูเขาตกเบ็ดกันนะครับ คนมาตกเบ็ดกันเยอะเลยนะครับ วันนี้เดินเข้าป่าครับ เพราะว่าเขาจะไปตกกันอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ ก็เลย <coughs> ต้องเดินเข้าป่า ก็คงจะไม่ไกลนะครับ ความจริงมีทางรถมาด้วยนะครับ นี่ครับ มีทางรถด้วย นี่ แต่ผมไม่เอารถเข้ามานะครับ กลัวรถพังนะครับ ไม่ใช่ น่าจะเป็นทางวิบากนะครับ เพราะเป็นร่องลงไปเลย นี่ครับ รอยรถ ถ้าเอารถเก่าๆ มาหน่อยก็จะเอาขึ้นมาหรอก นี่ครับ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำนะครับ ลมแรงมากๆ ครับ จะมีทางขึ้นไป เป็นทางรถนะครับ รถก็ขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่า รถที่ผมเอามาขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ นี่ โอ้โห เหมือนขึ้นภูทับเบิกเลยครับทีนี้ นี่ครับ ครับ รอยทางรถนะครับ ถึงหรือยังเนาะ โอ้ ได้บ่ครับ เงียบกริบ โอ้
กินปลาแล้ว
ฮะ โอ้ เผาปลากิน โอ้ ถ่ายเด้อ ครับ ถ่ายเด้อ มาหาถ่ายคลิปตกเบ็ดนี่
ตัวนี้ได้แบบที่อื่นมาเนี่ย ตัวนี้
เหรอ ได้มาจากที่ไหน
ได้จากน้ำชุน
มาจากน้ำชุนเหรอ
กินข้าว กินข้าวพี่
กินเลย กินเลย ได้ที่นอน สบายเลย ปลาอะไรนะ ปลายี่สบเหรอ ใช่ไหม อ๋อ ปลานวลจันทร์
นวลจันทร์
เออ
อันนี้เป็นนวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ ตรงนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยเหรอ เหรอ ในกระชังมีบ่ล่ะปลา ไม่มีสักตัว โอ้ ว่าจะดูกระชัง <laughs> กระชังนั่น กระชังเปล่า เปล่า มันไม่เอาเหรอ ไอ้ที่น้ำชุนนะ
น้ำชุน มันกินแต่กลางคืน
เหรอ
ครับ แต่กลางคืนแล้วก็พอตอนเช้ามันก็มานี่
อ๋อ อ๋อ กลางคืนก็ไปเหรอ
กลางคืน พอน้ำชุนนี่ปลาจะเข้าช่อง
อ๋อ แสดงว่าเอากลับบ้านรอบนึงแล้วนี่ ใช่ไหม
หลายรอบแล้ว
<laughs> หลายรอบแล้ว ฮะ วันเนี้ยนะ เช้านี้ โอ้ แสดงว่าเมื่อคืนได้เยอะดิ
เขาได้กันเยอะ ที่ไปตกก่อนเขาได้กัน
10 โลได้ไหม
คนละ 4-5 3-4 โลมั้ง
3-4 โล ปลาตะเพียนเหรอ
อันนี้ครับ
อันนี้
สวยอยู่
อ๋อ
เหมือนน้ำก้อ น้ำก้อไซส์จะ
ใหญ่กว่า
ไซส์จะเล็ก น้ำชุน เหรอ ไซส์จะใหญ่
อ๋อ อ๋อ ก็จะเป็นช่วงแหละ ช่วงน้ำแห้งนั่นแหละ ปลาจะเยอะ แต่ช่วงนี้เขาก็ไปกันอยู่นะ ก็กินอยู่ บ้าง กินอยู่ โอ้ ได้บรรยากาศแบบนี้ไม่ต้องไปไหนแล้วนี่ <laughs> ใช่ไหม ไม่ได้ก็ต้องไป <laughs> แล้วบ้านอยู่น้ำก้อนี่ปะ อ๋อ มาจากทับเบิกเหรอ อยู่หมู่บ้าน ในหมู่บ้านเนี่ยนะ ในหมู่บ้านทับเบิกเหรอ เมื่อปีใหม่ก็ขึ้นไป ปีนี้ขึ้นไป ปีที่แล้วขึ้นไปสองรอบ ขึ้นไปถ่ายคลิป มีคนมาเปลี่ยนไหมนี่ ตกอยู่คนเดียวเลย แฟนเฟิร์นล่ะ
แฟนไม่มา
แฟนไม่มา
เอาพี่กินพี่
เอาเลย กินเลย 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 เดี๋ยวกลัวไม่อิ่ม ปลาตัวเดียว
แล้วตกปลานี่
โอ้ ง่ายเนาะ กินง่ายๆ พรานหาปลา อยู่ป่าก็กินแบบนี้แหละเนาะ ไม่มีข้าวก็ต้องกินกับ
จะไปซื้อเดินไปเดินมา
ใช่ไหม
ครับ
โอ้ เดินเข้ามาไม่ใช่ใกล้ๆ แล้วนี่
เข้ามาไกล
นี่
เอาพี่ กินด้วยกัน
เอาเลย เอาเลย ต่อไปก็จะได้ขึ้นไปบ่อยๆ แล้วภูทับเบิกนี่
ว่าขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเที่ยว ช่วงอากาศกำลังหนาว
จะไปหาสาวที่นู่น <laughs> คุยกับเขาไว้ว่าจะไปถ่ายคลิปกับเขาบ่อยๆ ตรงร้านค้านะ
ร้านค้า ร้าน
ร้านใกล้ๆ ไอ้ตรงขึ้นไปดูตรงจุดอุ่น ไอ้ดูอุณหภูมิน่ะ ถ่ายหน่อยเด้อ ไม่ว่านะ
ครับ
โอ้ย รถก็เอาขึ้นมาได้
ได้ครับ
ว่าจะเอารถขึ้นมาก็คันใหญ่กลัวมันล้มอะ
มอเตอร์ไซค์มาได้อยู่
มอเตอร์ไซค์ มันไม่ใช่รถวิบาก ไม่กล้าเอาขึ้นมา ถ้ารถแบบนี้ก็ขึ้นได้อยู่นะ รถคันเล็กๆ มันน้ำหนักมันเบา รถคันใหญ่มันน้ำหนักเยอะ เป็นวิบาก โอ้ย เข้าท่าเลยล่ะ ง่ายๆ เนาะ วิถีชีวิตคนหาปลา ชื่อร้านเขาชื่อร้านอะไรนะ รู้จักไหมแถวนั้นนะ ร้านค้า
รู้แต่ร้าน ไอ้ร้านหลักๆ ที่รู้คือร้านไอ้อาหารวิสาหกิจเนี่ย
นะ
มีแยกพอดีครับ
อ๋อ ร้านขายของฝาก อันนี้เป็นร้านขายของฝาก คุยกับเขาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ช่วงปีใหม่นี้ก็ไม่ได้แวะไป ขึ้นไปงานนู่นเลยไง จัดไม่เหมือนไอ้เข็กน้อยเนาะ งานภูทับเบิกอะ งานปีใหม่นะ
ก็วันเท่ากัน
กี่วัน
9 วัน
9 วัน อ๋อ ที่นี่ 9 วันเท่ากันเหรอ
ครับ
เอ้า นี่เขาบอกว่า 3 วัน
9 วันครับ
เหรอ เห็นคนเขาว่า 3 วัน เราก็ 3 วันตามเขา
ไม่ได้เข้าใจกันผิด
นะ
ใช่ นี่ครับ 9 วัน 9 คืน
แต่ทุกปีมันไม่ตรงกับปีใหม่เนาะ
ครับ
ปีใหม่ฝรั่ง ปีใหม่ไทยนะ
เขาเรียกเดือนอะไรอะ เดือนปี เรียกกัน ถ้าตรงก็ตรง ถ้าไม่ตรงก็จะเลยหรือว่าก่อน
โอ้ ไปนั่งคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่ <laughs> ขึ้นไป ไม่มีเพื่อนคุยเลย เขาใส่ชุดม้งอะไรนั่นไปขอเขาถ่ายได้เลยป่ะ
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหม เขาไม่ว่านะ
ไม่น่าจะว่า
ไม่น่าจะว่า เกรงใจเขา โอ้ย ลมเย็นสบาย นั่นเขาขึ้นเรือไปไหนนะ
เขาจะไป
เขาไปตกข้างด้านในปะ
ครับ ถ้าไม่ตกก็ไป
ไปหาของป่า
ไปหาของป่าแล้วก็ไป เขาวางไข่ไว้ เขาไปดูไข่เขา
หึ ไข่เลย
ไข่ ไข่ปลา
อ๋อ ไข่ ไปยามไข่
มาฝั่งนู้นกินไหมครับ ฝั่งนู้น
หึ ก็ปลาเล็กกินบ้าง <laughs> ก็เป็นชั่วโมงอะ กินที โอ้ น่าสัมภาระอะไรบ้างนะ
นะครับ
อันนั้น
อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้เป็นแค่ขยะครับผม
โอ้ นึกว่าไอ้นั่น
เป็นแค่ขยะดู
ที่บ้านทำข้าวปะ ทำนาข้าวไหม
เขาจะทำเป็นข้าวไร่ครับ
ข้าวไร่ยังไงอะ
ครับ
ข้าวนาปีเหรอ
เขาเป็นคล้ายๆกับข้างล่างที่เป็นข้าวนาปี เขาจะปลูกแบบเป็นไร่ ไอ้ไร่บนเขา
อ๋อ ตามไหล่เขาอ๋อ
ครับ จะมีพันธุ์ของมันอยู่
อ๋อ เห็นอยู่ขึ้นไปเห็น
ครับ
แต่มันต้นไม่ใหญ่เนาะ
ลำต้นไม่ใหญ่
ต้นไม่ค่อยใหญ่ แต่เม็ดเยอะ
เม็ดก็สู้ข้างล่างนี่ไม่ค่อยได้
ไม่ได้เนาะเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ขังตลอด
ครับ ครับ
ได้บรรยากาศเนี่ย บรรยากาศดี นี่กินแล้วไอ้ขยะนี่เอาไปทิ้งข้างนอกหรือว่าไง
นี่ขากลับก็น่าจะเผา
เผา อ๋อ เผาเลยเนาะ ดีแล้ว
ไม่ก็เอาไปทิ้ง
ทิ้งขยะด้านนอก ดีแล้ว บางคนนี่เข้ามา โอ้ย
เต็มไปหมดเนี่ย
เนี่ย เห็นไหม
ขวด ขวดเอ้ย
มาทำอะไรแล้วก็ต้องเก็บออกไปไหมเนาะ
ครับ
มันถึงจะน่าดู
พอน้ำขึ้นมันก็เข้าไปในเขื่อน
ใช่ ใช่ บางคนไม่คิดไง มาตกแล้วก็ไป หาปลาแล้วก็ไป กินอะไรแล้วก็ทิ้ง ง่ายดี <laughs> คนมักง่าย บางคน คนในพื้นที่อะตัวดี ใช่ไหม
มันก็อยู่ที่คน บางคนเขาก็
แล้วแต่คนเนาะ
ดี บางคนก็
ก้างมันเยอะนะ
ครับ มันจะมีก้างเยอะ
แต่มันดีตรงที่ว่าตัวมันใหญ่ ใช่ไหม ตัวมันใหญ่แล้วก้างมันใหญ่
ครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะเนื้อมันจะอร่อย
ใช่ เนื้อหวานเลยใช่ไหม โอ้ย ไม่ดึงสักตัวเนาะ
อาหารไม่
ไม่ดึงสักตัว จะได้ดูดึงปลานี่
อาหารน่าจะไม่กินเท่าไหร่
นะ นี่เย็นๆ ก็กลับใช่ไหม กลับบ้าน แต่เมื่อคืนนี้มานอนที่น้ำชุน
ครับ มีไปเข็กน้อยมา มาแวะน้ำชุน
ครับ ไปเข็กน้อย ไปตกที่นู่นเหรอ
ไปทำงาน
ทำงานอะไรอะ
ช่วยพี่น้อง
ญาติพี่น้อง เข็กน้อยก็ไป ช่วงปีใหม่ก็ไป รู้จักผู้ใหญ่นี่เหรอ ลุงวีรยุทธ์
ผู้ใหญ่เหรอ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ค่อยรู้จัก เราอยู่นี่แหละเนาะ เราอยู่ทับเบิก เอาดึงสักตัวเถอะ จะได้ดูดึงปลา <laughs> ฮะ อยู่หล่มสัก อยู่ไอ้บ้านโศก รู้จักอยู่มั้ง บ้านโศก บ้านโศกก็ไปทางบ้านหวาย บ้านติ้วไปนู่น โอ้ แช่ไว้นานๆ เหยื่อมันไม่หมดเหรอ
หมด หมดครับ แต่ว่า สูตร ตามสูตรไว้ให้มันเหนียวๆ แล้วก็แช่ไว้สัก 3 ชั่วโมง
โอ้
3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
เอาอะไร ขนมปัง ลองอาหารปลา หัวเชื้อไม่ใส่ <coughs> ไม่ลองใส่กล้วยหอมด้วย ใส่เลย ไม่ได้กินง่ายๆ นะปลา หรือว่าวันมันไม่เข้า
อาจารย์ น้ำมันลง
น้ำลง
ครับ น้ำลงนี่เร็ว ลงอาจารย์
ไป เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน